ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนกันด้วยนะ <gasps> โอเค กลับเข้าเรื่อง วันนี้เราจะมาสุ่มสองร้อยให้ดูกันนะ เพราะว่ามันน่าจะรอนานเกินไปแล้ว แล้วดูเพชรสี่สิบไม่ได้เข้ามาฟาร์มเลย โอเคช่างมันอ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ เดี๋ยวขอตัดไปคลิปเลขแป๊บ โอเคนะทุกคน ผมว่านะ มันน่าจะเหลือสัก เก้าร้อยมาก็แปดร้อยนะ แต่แนะนำเลยอันนี้โคตรคุ้ม คุ้มสุดๆ อืม สุดยอด โอเค รู้สึกว่าเราจะเลือกนาน เลือกนานมากนะ เฮ้ มันอยู่ข้างล่างนี่ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ล้อเล่น รู้ตั้งนานแล้ว อย่า โอเค ช่างมันนะ ดูดวงตัวละครก่อน ว่ามันจะได้สักตัวหนึ่งไหม เรารู้สึกว่าเราต้องไปสุ่มตรงนี้แล้วนะ ขอดูเวลาแป๊บ โอเค รีบอัดเลย เนี่ยมีแล้ว อืม เลือกนานมากทุกคน อ่ะ อันนี้แล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม เอา อดได้แล้ว มากันว่า